Maglock จะมีด้วยกัน 2 อย่างนะครับ คือ Fail Secure แล้วก็ Fail Safe นะครับ เจ้า Fail Secure เนี่ยจะ unlock เมื่อมีกระแสไฟ ไหลผ่านนะครับ แต่ถ้าตัดกระแสไฟออกเนี่ยตัวมันจะกลับมาล็อกเหมือนเดิม ก็คือถ้าปล่อยกระแสไฟเนี่ย ไอทิศทางของสนามแม่เหล็กเนี่ยมันจะดึงให้ตัวสลักล็อกถอยหลัง แต่ถ้าเราตัดกระแสไฟออกเนี่ยมันจะตัวสปริงนะครับ ที่อยู่ข้างในนะฮะมันจะดันให้ตัวสลักล็อกเนี่ยกลับมา ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็แบบ fail safe นะครับ fail safe คือ ล็อกต่อเมื่อมีกระแสไฟไหลผ่าน ถ้าตัดกระแสไฟไม่ล็อกนะฮะ ซึ่งตามรูปนะครับ มันจะประกอบด้วย 2 ส่วนนะคือไอ้ส่วนสีดำเนี่ยจะเป็น electromagnet นะครับ แล้วก็ไอ้ตัว อีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะเป็น plate เฉยๆนะครับ ก็คือเวลาเราปิดประตูเนี่ยสองตัวนี้มันจะติดกัน แล้วก็ พอปล่อยกระแสไฟเข้าไปเนี่ย มันจะเกิดแรงดูดกัน ซึ่งแรงเนี่ยมันก็แข็งแรงมากพอนะครับ ที่จะกันไม่ให้ประตูเปิดนะครับ Maglock นะครับ สร้างขึ้นโดยใช้ทฤษฎีแบบง่ายๆนะครับ ของทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ก็คือขดลวด solenoid ถ้า เราปล่อยกระแสไฟฟ้าให้วิ่งในขดลวดนะครับ มันจะเกิดสนามแม่เหล็กนะครับ เป็นไปตามกฎมือขวาก็คือ เจ้า Maglock เนี่ยฮะจะทำจะตัวมันนะครับ จะเป็นแกนเหล็กภายในบล็อกนะครับ จะเป็นแกนเหล็ก พวกเหล็กอ่อนนะครับ ที่มีสมบัติเป็น ferromagnetic แล้วก็พันด้วยขดลวด solenoid เพราะว่าไอ้เจ้าที่มีสมบัติเป็น ferromagnetic เนี่ยฮะมันจะ ด้วยโดเมนแม่เหล็กมันจะทำให้ สนามแม่เหล็กที่เกิดนะครับ มีความ แข็งแรงสูง แล้วก็เมื่อเรารู้หลักการทำงาน ของไอ้เจ้าตัวนี้ของไอ้เจ้า Maglock แล้วเนี่ย เพราะว่ามันก็ ดีครับถ้าเราแบบเราไปประยุกต์ได้ว่าเราสามารถ ทำให้มันล็อกหรือไม่ล็อกผ่านจากการตัดไฟฟ้า หรือว่าปล่อยกระแสหรือว่าจ่ายไฟฟ้านะครับ ถ้าเราสามารถควบคุมมันได้จากระยะทางไกลเนี่ยผ่านโทรศัพท์เนี่ยก็น่าจะดี ครับจากการที่เรารู้หลักการทำงานของ Electromagnet นะครับทำให้เราสามารถคำนวณค่าต่างๆนะครับ ได้จากสมการต่อไปนี้ครับ ก็แรงในการดูดนะครับ สามารถเป็นไปตามการคำนวณดังสูตรที่เห็นข้างต้นได้นะครับ โดยที่ค่า B นะครับคือค่าความหนาแน่นของสนามแม่เหล็กนะฮะ แล้วก็ค่า S นะครับก็คือ พื้นที่ผิวสัมผัสนะฮะของ ตัวที่เป็น electromagnet แล้วก็ plate นะครับ ส่วนค่ามิวศูนย์คือค่า permeability ซึ่งค่ามิวศูนย์จะเป็นค่าคงที่นะครับผม แต่ถ้าว่าในการนำไปใช้งานจริงนะครับ แรงดูดที่เราได้เนี่ยจะไม่เป็นไปตามจากการคำนวณนะครับ เพราะว่ามันจะมีการ loss เกิดขึ้น เช่นแบบมีการรั่วไหลของสนามแม่เหล็กนะครับ ระหว่างตัวที่เป็น electromagnet แล้วก็ตัวนำนะครับผม ส่วนค่าความหนาแน่นของสนามแม่เหล็กนะครับ สามารถคำนวณได้จาก Biot-Savart Law นะครับผม โดย ได้ดังสมการต่อไปนี้ครับ โดยที่ค่ามิวเป็นค่า permeability นะครับของแต่ละวัสดุนะฮะ ซึ่งแต่ละวัสดุจะมีค่า magnetic permeability ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วน I ก็คือค่าของกระแส นะครับผม แล้วก็ N ก็คือจำนวนขดลวด จำนวนขดของขดลวด solenoid นะครับ แล้วก็ L คือความยาวทั้งหมดของขดลวด solenoid นะฮะ ก็จากสมการจะเห็นได้ว่าสมมุติถ้าเราเพิ่มรอบขดลวดเนี่ยครับ จะทำให้ ความหนาแน่นของสนามแม่เหล็กเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้ แรงดูดที่เราสามารถเกิดแรงดูดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มีค่าที่มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าว่าก็มานึกกันว่าสมมุติถ้าเราเพิ่มรอบของขดลวด solenoid นะครับ ก็จะทำให้ความยาวของขดลวดเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย แต่ว่าณตรงนี้นะในการ กว่าที่ค่าความยาวทั้งหมดของ ขดลวด solenoid หรือค่า L นะครับ มันจะเพิ่มขึ้น มันก็เพิ่มค่า N เนี่ยไปหลายค่าแล้วนะครับ มันก็เลยจะมีผลน้อยหน่อยนะครับ ซึ่งในการที่เราอยากจะเพิ่มแรงดูดนะครับ เราก็สามารถทำได้จากหลายทางนะครับ เช่น เลือกวัสดุที่ใช้ทำเป็นแกนให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อค่ามิวนะฮะ ถ้าค่ามิวมีค่าสูงก็จะทำให้เกิดแรงที่สูงนะครับ ค่ากระแสนะฮะ แล้วก็จำนวนขดลวดก็มีผลนะครับ ดังจะสังเกตได้จากเจ้าตัว magnetic lock ที่มีขายเนี่ย ถ้า แรงดูดมันมากขึ้นเนี่ย ขนาดตัวมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าแบบ ก็จะเป็นด้วยขดลวดที่มากขึ้น แล้วก็มีพื้นที่ผิวสัมผัสที่มากขึ้นนะครับ
จากกล่องที่จะมีการแปลงจากสัญญาณเสียงเป็นพลังงานไฟฟ้า ผมจะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับว่ามันแปลงยังไงนะครับ เมื่อผู้ใช้โทรศัพท์ต้องการติดต่อเลขหมายปลายทาง หลังจากกดเลขหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วกดส่ง ทางตัวสัญญาณ ทางสถานีจะหาช่องสัญญาณและความถี่ให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งข้อมูลของสัญญาณจะถูกส่งในคลื่นวิทยุระดับต่ำ ออกจากเครื่องโทรศัพท์ขึ้นมาในอากาศส่งไปยังสถานีที่มีสาย ที่ใกล้ที่สุด ซึ่งสถานีจะส่งต่อไปยังเลขหมายปลายทางที่เราต้องการติดต่อ ระหว่างทางนั้นจะมีเครื่องคอยเปลี่ยนแปลงสัญญาณจากคลื่นเสียงเป็นคลื่นวิทยุ ซึ่งจะทำให้ เกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง และก็จะมีการแปลงจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นสัญญาณไฟฟ้าวิ่งมาตามสายโทรศัพท์เข้าไปในโทรศัพท์บ้าน
แนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโปรเจกต์ตัวนี้นะฮะ ก็ตัวแรกนะครับ ตัวแรกเป็น ล็อกแม่เหล็กนะครับ magnetic lock นะฮะ ก็จะมี ตัวมันจะประกอบด้วย 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนแรกส่วนนี้เป็น ส่วนที่เป็น electromagnet นะครับ เป็นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือ เดี๋ยวไฟฟ้าวิ่งกระแสวิ่งฟืดแล้วก็เกิดแรงแม่เหล็กดูดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเพจเหล็กธรรมดาครับ เอาไว้ให้มันดูด คือพอเวลาเราปิดประตูเนี่ยฮะ มันจะประกบติดกันปึ๊บอย่างนี้ แล้วพอมีกระแสวิ่งไหลกระแสไฟฟ้าวิ่งไหลผ่านนะครับปึ๊บก็จะดูดติดปึ๊บดึงไม่ออกนะฮะ โอเคครับ ก็ชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงไฟฟ้านะฮะแบบ switching นะครับ เป็นแบบ switching ทำหน้าที่นะครับ แปลงกระแสไฟฟ้าจาก 220 โวลต์ DC นะครับเอ้ยจาก 220 โวลต์กระแสสลับให้เป็น 12 โวลต์กระแสตรงนะครับ แล้วก็จ่ายกระแสอยู่ที่ 2 แอมป์นะฮะ เพราะว่าตัว ไอ้ส่วนที่เป็น electromagnet นะฮะ มันทำงานด้วยไฟฟ้ากระแสตรงนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นกล่องนะฮะ กล่องควบคุมตัวนี้ ทำหน้าที่ควบคุมนะครับว่าจะจ่ายกระแสไฟหรือว่าตัดกระแสไฟนะครับ โดยใช้การควบคุมจากโทรศัพท์นะฮะ จากโทรศัพท์บ้าน ครับ แล้วก็ ท้ายก็จะเป็น
ภาวนาเพสวัสดีค่ะ กรุณากดหมายเลข